สวัสดีครับวันนี้ร้าน <clears throat> Amulet Prince ก็มีพระดีมานำเสนอกันนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ช่อง <coughs> YouTube ด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วฝากกดติดตาม ร้านค้าใน Lazada ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีพระหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นปาฏิหาริย์รุ่นลายเซ็น วัดห้วยมงคลนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ กดด้วยมือทุกองค์เลยนะครับ นะครับมาพร้อมกล่องเดิมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสนใจทักมาได้นะครับ ต่อรองได้ทุกองค์นะครับ ในร้านผมต่อรองได้หมดนะครับทักมาเลยครับ ทักแชทมาใน Lazada ก็ได้หรือจะ ทักมาไลน์ก็ได้นะครับ นี่นะครับด้านหลังพระนะครับผสม ผงเหล็กนะครับผงว่านต่างๆนะครับ แหล่มหามงคลนะครับ นี่นะครับ พระทุกองค์กดด้วยมือนะครับ <coughs> ทำมาย้อนยุคเมื่อตั้งแต่ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนู่นนะครับ พิธีปลูกเสกใหญ่มากเลยนะครับ และพระชุดนี้นะครับ เก็บไว้ใต้ฐานองค์พระหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะครับอีกสามปีนะครับ ถึงออก ถึงได้ออกนำมาให้กับ ประชาชนเช่าบูชานะครับ นะครับ พระแท้พระสวยนะครับพระแท้ขึ้นคอได้ค้าขายร่ำรวยนะครับ ประสบการณ์สูงนะครับพระหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับนะครับ วางกระจายเต็มองค์พระเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ฝากอย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับ ได้นำพระดีๆมานำเสนอให้กับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทไม่แพงนะครับทักมาได้เลยนะครับ พร้อมกล่องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ